ในวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับ ARK Survival ผจญภัยในดินแดนไดโนเสาร์กัน ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะไปลุยกันต่อใน mod Abyss นะฮะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์กันด้วย โอเคถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้เรื่องราวของเราได้ดำเนินต่อมาจนมาถึงวันที่ สี่สิบเอ็ด ในวันนี้ผมกับเจ้ากริฟฟินตัวน้อยของเรา ก็ได้บินซิ่งเพื่อออกล่าสัตว์กันนะครับ ซึ่งสัตว์ที่เราอยากได้มาก็คือสัตว์ทอง เพราะว่าในตอนนี้ที่จับสัตว์ทองของเรา มันก็มีเยอะมาแล้วพอสมควรกันเลย และสัตว์ตัวแรกที่เรามาเจอ มันก็คือตัวอะไรไม่รู้ล่ะครับพี่น้อง เรามาเจอตัวหนึ่งนะผมมันเป็นเอ่อไทยอะไรวะเนี่ยไม้อะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นมันก็ไม่ใช่สัตว์ทองนะครับและเราก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถจับมาได้เลย จากนั้นพี่แกก็ได้บินแบบนี้ต่อไปค้ามวันค้ามคืน และเราก็ได้กลับมาตั้งหลักที่บ้านในวันที่ สี่สิบสอง และในวันนี้ผมก็ได้ลอง craft หน้าไม้อันใหม่ดู ซึ่งมันก็คือหน้าไม้ของ mod นี้โดยตรง ที่มันจะยิงเร็วกว่าหน้าไม้ปกติ แถมค่าสลบของมันก็เยอะใช้ได้ด้วยล่ะครับ จากนั้นมันก็ได้เวลาแล้วที่เราต้องลองหน้าไม้อันใหม่กันเลย โอเคครับตอนนี้เราได้หน้าไม้อันใหม่มานะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องใส่อะไรลงไปนะครับโอเคน่าจะดูดีอยู่นะครับนะ ปึ๊บ อ๋อยิงเร็วมากนะครับผมแก้ว เดี๋ยวเราไปล่าด้วยอันนี้ดีกว่านะครับ ดูดิว่ามี รุ่นอัปเกรดอะไรอื่นหรือเปล่านะครับ ซึ่งหน้าไม้นี้มันก็มีอยู่หลาย tier มาก คล้ายๆกับ tier สัตว์เลย ซึ่งอันต่อไปที่เราอยากได้มันก็คือหน้าไม้สีทอง ที่มันจะมีค่าสลบที่เยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าหน้าไม้อันที่เราใช้อยู่ตอนนี้ ค่าสลบของมันก็ไม่ค่อยแรงเลย ยิงเจ้าคอยาวธรรมดาก็กว่าจะสลบนี่นานโขมาก โอ้โห คือแบบว่ามันยิงเร็วจริงเลยครับ แต่ค่าสลบนี่โคตรน้อยนิดมากนะครับ ดูดิ ขึ้นแบบกระจ้อยหนึ่งนะครับผม ดู จากนั้นพี่แกกับเจ้ามังกรตัวน้อยของเราก็ได้ออกหากินกัน ซึ่งผมก็ได้มาดูแต่แถวป่าเรดวูดเพราะว่าแถวนี้มันจะมีสัตว์อะไรน่าสนใจกันบ้าง แต่มันก็ไม่มีเลยสักตัวเดียว และผมก็คิดว่าถ้าเราจะจับสัตว์แบบง่ายๆ ผมนั้นก็ต้องหาหน้าไม้อันใหม่ ซึ่งหน้าไม้ที่เราอยากได้มันก็คือหน้าไม้สีทอง แต่สิ่งที่เราขาดอยู่ตอนนี้มันก็คือพิษของงู ที่เราจะหามันได้แต่แถวบึงน้ำแหละครับพี่แกก็ได้เดินทางมายังบึงน้ำนั้น และในวันที่ สี่สิบสาม เจ้า dzee ของเราก็ได้เริ่มจัดการน้ำใส่พวกสัตว์แต่แถวบึงน้ำนั้นกันเลย แต่เหลือจะเชื่อละครับว่าในตอนนี้มันก็มีสัตว์ต่างๆ มากมายเต็มไปหมดเลยล่ะครับพี่น้องทำไมมีตัวอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับตอนนี้ ผมเห็นคิงคองอะไรก็ไม่รู้นู่น โอ้แบบ legend นะครับ มาแล้วไอตัวนี้ตัวอะไรเหล่านี้ โอ้โห เดินทีปัตตภีสะเทือนนะครับ ออฟตัสแว่นตาเกมเมอร์ที่ใส่แล้วสามารถเล่นเกมได้นานขึ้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 นซึ่งที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะก็คือรุ่น Zero นะครับทุกคน วัสดุเดียวกันกับยานอวกาศทำให้ยืดหยุ่นได้สูงสูง และบอกเลยล่ะครับว่าดีไซน์เรียบๆแต่มันก็สวยจริง และผมก็ชอบรุ่นนี้เพราะว่ามันทำขามาบางมาก แบบว่าพอดีกับหัวเป๊ะๆใส่กับหูฟังนี่สบายมากเลยล่ะครับ และก็อย่าลืมใช้โค้ด dzee เพื่อรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาท ใครซื้อแล้วใช้โค้ดผมเม้นมาบอกด้วย ถ้าเห็นเดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูให้ดีๆนะครับเพราะว่าสัตว์ต่างๆมันมีเลือดเยอะมากและถ้าเราโชคไม่ดีเราอาจจะเจอกับบอสก็เป็นได้และเราก็ได้มาเจอบอสจริงๆล่ะครับแต่มันก็คือบอสแมงมุมที่มันกากเด่นซะเหลือเกินและเราก็สามารถจัดการมาได้แบบง่ายดายกันเลยและแถวๆนั้นมันก็มีเจ้างูบ้องหลาหรือเจ้าบาซิลิสที่มันมีค่าสรุปแบบโคตรโหดกันด้วยและก็ที่ข้างๆนั้นมันก็มีเจ้ามังกรโซ่ที่อะไรสักอย่างอยู่ด้วยล่ะครับ ว้าวเจอตัวมาอีกแล้ว มังกือ epic มา มาแบบนี้ ดีว่าตัว damage ของเราตัวนี้ up damage เน้นๆเหมือนกันเอาดี <laughs> คิดไปเลยครับเรามา เก็บซากศพของมัน แก้วซึ่งเจ้ากริฟฟินของเรามันก็โหดพอสมควรนะเนาะจากนั้นผมก็ได้ warp กลับมาที่บ้านเพื่อที่จะเอาของเพราะว่าผมนั้นสามารถยิงค่าสลบใส่เจ้าแมกมาซอได้จากนั้นผมก็ได้ warp กลับไปยังที่นั่นอีกทีและเจ้าแมกมาซอมันก็กลายมาเป็นของเราเลยล่ะครับเอาไว้ใช้ทำอะไรก็ค่อยคิดกันแล้วกันนะเนาะจากนั้นพี่แกก็ได้กลับมาตั้งหลักกันที่บ้านและผมก็อยากจะ craft อานของเจ้าแมกมาซอแต่เราก็ไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเรายังขาดของใน mod อยู่อีกเยอะแยะกันเลยและในตอนนั้นเองผมก็ได้เจอของในโต๊ะซึ่งของนั้นมันก็สามารถเรียกบอสจระเข้ที่เราเคยตบก่อนหน้านี้ออกมาได้ซึ่งเราก็สามารถจับมันได้ด้วยล่ะครับว่าแล้วเราก็ไม่รอช้าแล้วเว้ยพี่แกก็ได้เริ่มบรรเลงจับเจ้าจระเข้ยักษ์นั้นมาเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  นี่ฮะมันคือบอสนะครับ ยิงแม่งมันยิงพลังน้ำได้เหรออ่าโดน แก้ว เราจะจับบอสไอ้เข้กันนะครับแต่นี้ก็คือบอสเราเรียกมันมาได้แล้วก็ใส่เนี่ยกับมันไปเลยนะครับไหนว่าแยกมาสักอันหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไป รอในวันที่ สี่สิบสี่ ผมก็ได้กลับมาที่บ้านและในระหว่างรอไอ้เคตัวนั้นตื่นผมก็ได้พาเจ้าคอยาวเพื่อฟาร์มเบอร์รี่กันละเพราะว่าผมนั้นอยากได้ narcoberry ที่ใช้ในการจับบอสกันและเมื่อฟาร์มไปฟาร์มมาแล้วผมได้ narcoberry มาเยอะแล้วพี่แกก็ได้กลับมาที่บ้านและครับมาเลยและเมื่อกลับไปหาเจ้าเคนั้นอีกทีปรากฏว่าตอนนี้ไอ้เคตัวนั้นมันก็ตื่นมาแล้วล่ะครับและรอช้าอยู่ใหญ่พี่แกก็ได้เริ่มลองของกันเลย แน่ใจว่าตัวนี้มันจะรอยแค่ไหนนะครับ แต่ดูพลังการเดินของมันดิโอ้เป็นพลังน้ำนะตัวตัวนี้มีความสามารถอะไรบ้างวะ โอ้ ไม่รู้อะไร งาบซึ่งเอาจริงๆเจ้าตัวบอสนี่มันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอกเจ้ากริฟฟินของเราก็เก่งกว่าเยอะเลยนะครับจากนั้นผมกับเจ้ากริฟฟินก็ได้บินซิ่งเพื่อออกหาสัตว์กันต่อและผมก็ได้มาที่บึงน้ำกันอีกทีเพื่อว่าเราจะได้เจอกับเจ้างูกันบ้างและแล้วเราก็ได้เจอจริงๆแหละครับแต่เราก็ดันเจอเจ้าบาซิลิสตัวสีม่วงปัดๆแถมเจ้าตัวนี้เลือดของมันก็เยอะมากๆและเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยล่ะครับมันก็ทำให้ผมกับเจ้ากริฟฟินต้อง warp กลับมาที่บ้านเพื่อหนีตายกันก่อนเลย โอ้โอ้โหโอ้ตัวอะไรวะเนี่ย เลือดเป็นล้านเลยเดี๋ยว โอ้ ดีว่านกเราเลือดเยอะนะครับ หนีรอดมาได้พรือ โอ้ เจอตัวของแข็งแล้วเว้ยที่นั่นอ่ะแม่งงูตัวบักเอกเลย
จากนั้นผมก็ได้เตรียมของที่บ้านของเรากันและในรอบนี้ผมก็ได้ผ่านนกอาเจนซึ่งเจ้าตัวนี้ damage ของมันก็แรงกว่าเจ้ากริฟฟินเยอะแถมมันก็สามารถปล่อยพลังงานที่ระเบิดตุ้มตามได้ด้วยล่ะครับและแล้วเราก็สามารถแก้แค้นเจ้าบาซิลิสตัวสีม่วงนั้นได้แล้วด้วย
เอาดิโอ้เฮ้ยตัวนี้ไหวว่ะ นี่โอ้โห เฮ้ย damage ของนกเราไหว ไหวเหลือเชื่อเลย โอ้เพิ่งรู้ว่า damage มันแรงขนาดนี้นะ
พร้อมกับเจ้านกก็ได้บินหาเจ้างูบ้องหลาต่อไปเพราะว่าเราก็ยังไม่ลืมนะครับว่าเรานั้นต้องการพิษงูหรือการสร้างหน้าไม้อันใหม่นั่นแหละฮะพี่แกก็ได้บินหาแบบนั้นจนลากยาวมาถึงวันที่สี่สิบห้าและผมก็ได้มาถึงดินแดนน้ำแข็งซึ่งแถวๆนี้ผมก็ไม่ค่อยได้มาสำรวจเลยและแล้วผมก็ได้มาเจอหุบเขาแห่งหนึ่งและเราก็รับรู้ได้เลยล่ะครับว่าที่นี่นั้นมันก็คือรังของเจ้าไวเวิร์นหรือเจ้ามังกรแย่ยักษ์ของเรานั่นเองจากนั้นผมก็เริ่มจัดการสัตว์แถวๆนี้กันและมันก็ทำให้เราได้มาเจออีกอย่างนั่นก็คือก้อนซัลเฟอร์ที่เราสามารถเก็บมันมาได้แบบเยอะแยะมากๆเลยล่ะฮะ
นี่ไงเราเจอซันเฟอร์แบบโคตรโหดแล้ว มันหลบอยู่ที่นี่เองนะครับไม่ต้องฟาร์มขี้หมูกันแล้ว แก้วเลยฮะแบบนี้
แต่แล้วในตอนนั้นเองผมนั้นก็ได้ตกลาวาแล้วเว้ยแถมลาวานี่มันก็ไม่มีทางขึ้นมันก็ทำให้เราต้อง warp กลับมาที่บ้านกันก่อนเลย
ใช่ไหม เดี๋ยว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 อย่าตายอย่าตายเดี๋ยว โอ้
จากนั้นเจ้า dzee ของเราก็ได้ warp กลับไปยังที่นั่นกันอีกทีเพื่อที่เราจะมาช่วยน้องอาเจนของเราและผมก็ได้มาฟาร์มซันเฟอร์อีกเยอะแยะกันด้วยแต่เมื่อฟาร์มไปฟาร์มมาเท่านั้นละมึงเราก็เดินช้างเงาหงอยกันเลย
ของเต็มจนเชื่องช้าไปหมดเลย ของเยอะเกินไป ว้าว
พี่แกกับเจ้านกอาเจนก็ได้บินหาสัตว์กันต่อไปนะครับจนได้มาถึงวันที่สี่สิบหกผมนั้นก็ยังหากันต่อไปเหมือนเดิมและผมก็ได้มาดูที่เสาด้วยเผื่อว่าในตอนนี้เราก็จะสามารถเรียกบอสกันแล้วแต่เราก็ลืมไปนะครับว่าเรายังไม่ได้หา artifact เลยแม้แต่อันเดียวและเราก็ยังขาดชิ้นส่วนอื่นๆในการเรียกบอสกันด้วยนะฮะจากนั้นผมก็ได้หากันต่อไปแถวๆภูเขาหินซึ่งฝั่งนี้มันก็เหมือนเดิมเลยคือเราไม่ค่อยได้มาสำรวจอะไรมากมายและผมก็ได้ลากยาวมาถึงป่าเรดวูดและที่นั่นเองผมก็ได้เจอเข้ากับซากเมืองร้างอะไรบางอย่างด้วย
เฮ้ย เรามาเจอป้อมปราการอะไรสักอย่างด้วยนะครับ โอ้ มีด้านในด้วยใช่ไหม ว่าแล้ว มันน่าจะมีอะไรดีๆอยู่แน่นอน แต่ไม่แน่ใจว่าสามารถเข้าได้หรือเปล่านะครับ จริงนี่ เข้าไม่ได้เลยนี่
พี่แกก็ได้หาแบบนั้นกันต่อไปเหมือนเดิมนะครับแต่แล้วจู่ๆเจ้า dzee ของเราก็โดนโจมตีและก็ขิดไปอย่างรวดเร็วกันเลยกูโดนเจ้าเวเวนขอบแล้วมึงไง ทำไมตายง่ายจังเลยล่ะครับเนี่ยพี่แกก็ได้กลับมาตั้งหลักที่บ้านกันใหม่นะครับและจากนั้นผมก็ได้พาเจ้ากริฟฟินบินซิ่งออกไปเพื่อที่เราจะไปช่วยเจ้านกอาเจนแต่เหลือจะเชื่อละครับว่าผมหาอยู่นานมากมันก็ยังไม่เจอเลยนี่ในวันที่สี่สิบเจ็ดเจ้า dzee ของเราก็จะหานกอาเจนเหมือนเดิมจนในที่สุดเราก็ได้เจอสักทีละครับคือจริงๆในป่าเรดวูดเนี่ยมันก็โคตรยากมากๆเพราะว่าผมหลงในป่านี้มานักต่อนักกันแล้วคือเหมือนกับว่าไม่ว่าจะหันไปทางไหนมันก็เหมือนเหมือนกันหมดเลยล่ะครับและผมก็ชอบเป็นโซโล่กันด้วยคือกูหลงทางนั่นเองแต่แล้วแถวๆนั้นมันก็มีเจ้าคิงคองอยู่ตัวหนึ่งและผมก็ได้ลองยิงหน้าไม้ใส่มันดูและในตอนนี้หน้าไม้อาบยาพิษของเรามันก็กากมากๆเลยนะครับยิงมาตั้งนานยังไม่ถึงครึ่งกันเลยเนี่ย
เราก็ลองใช้ไอ้หน้าไม้นี้ดูหน่อยนะครับ ว่าจะเจ๋งแค่ไหนกันอยู่ไหนแล้ววะ โอ้ยอย่าหลบใต้นี้ดิยิงไม่โดน โอ้ <laughs> ยังกากเลยโอเคลองเอาหน้าไม้นี้ก่อน ขอสักดอกเน้นๆก่อนนะครับ จ๊อบอ่า โดนเข้าไปแค่นั้นเนี่ยนะ หมดแล้วดอกธนูฉัน
จากนั้นผมกับเจ้ากริฟฟินก็ได้บินซิ่งเพื่อหาสัตว์กันต่อไปและดูเหมือนว่าในตอนนี้เจ้าลิงกอริลลามันก็เกิดมาทั่ว map เลยละฮะไม่ว่าจะหันไปทางไหนมีแต่ตัวสีเหลืองๆเต็มไปหมดเลยล่ะครับพี่น้องและในทันใดนั้นเองผมก็ได้มาเจอสัตว์ตัวหนึ่งแล้วเว้ยซึ่งมันก็เป็นสัตว์ที่น่าจับมากนั่นก็คือเจ้าฟีนิกซ์สกิตลิงนั่นเอง
โอ้ย เราต้องยิงแบบ โหดๆเลยเนี่ยตัวตัวนี้นะครับ มาแล้ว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 ไป โดนหนึ่งดอกหนี หนีเลย โอ้ยดอกเดียวดูเพลินครับผม โอ้ดูดิอยู่นู่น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  ยังพอไหวอยู่เราต้องเอ๊ะ มา มาจากไหนโอ้ตัวนี้อีกไอ้ไรของมึง มาทำไมกูไม่ได้ต้องการมึงเลยนะอีดอก โอเคครับเราต้องจับฟีนิกซ์ให้ได้นะวันนี้ มาแล้ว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 มันมาแล้ว มันหนีมันหนีนะมันหนีมันหนีมันหนีแบบนี้แสดงว่า มันกำลังจะสลบนะครับเราเปลี่ยนดอกแป๊บหนึ่ง เอาดอกนี้ไปแทน
เจ้า dzee ของเราก็พยายามตามยิงเจ้าตัวนั้นอยู่นานมากเพราะว่าเมื่อพี่แกใกล้สลบมันก็จะวิ่งแบบหางจุกตูดเลยล่ะครับและผมก็ได้ตามยิงแบบนั้นจนมาถึงกลางคืนจนในที่สุดมันก็สามารถสลบลงไปได้แม่เจ้ากว่าจะสลบนี่นานโขมากๆเลยล่ะฮะ
เรียบร้อย โอ้บินอยู่ตั้งนาน กว่ามึงจะสลบโอ้ย แต่แถวนี้มีสัตว์อะไรบ้างเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะครับ
ในวันที่ สี่สิบแปดผมกับเจ้ากิฟฟินก็พยายามปลุกเจ้าตัวนั้นให้ตื่นและเมื่อเจ้าฟีนิกซ์ตื่นแล้วผมก็ได้พามันวับกลับมาที่บ้านเพื่อตั้งหลักกันเลยล่ะครับไม่ใช่อะไรหรอกนะเพราะว่าผมนั้นกลัวสัตว์อื่นๆจะออกมาตบเราได้งี้จากนั้นมันก็ได้เวลาที่เราต้องลองของเจ้าฟีนิกซ์ตัวนี้กันดูซึ่งมันก็มีพลังปะทุแบบภูเขาไฟได้ด้วยบอกเลยละเว้ยว่าโคตรโหด
นี่ฮะ ดู ดูพลังโอ้เราต้องกดตัว R นะเพื่อเรียก อ่าดอกไฟนี่มา มา โอ้โห my god สุโกยอันนี้ เดี๋ยวเราต้องเพิ่มนี้ก่อนเลยแล้วก็เพิ่ม damage นะครับอย่างเดียว
จากนั้นมันก็ได้เวลาที่เราต้องลายเคงแบบนี้กันแล้วละมึงพี่แกก็ได้จัดสรรเตรียมนู่นเตรียมนี่อีกสักนิดและผมก็ได้พาเจ้าฟีนิกซ์ตัวนั้นออกไปเกลี้ยงตัวสัตว์ต่างๆในแบบนี้กันเลยละเว้ยซึ่งบอกเลยล่ะครับว่าที่ไหนมีสัตว์เยอะๆเพียงแค่เราใช้ skill ตัวนี้ใส่มันพวกมันก็จะตายหาราบเป็นหน้ากองเลยล่ะครับพี่น้องในวันที่ สี่สิบเก้า เจ้า dzee กับเจ้าฟีนิกซ์ก็ยังไม่สะสมใจในการลายเคงแบบนี้นะครับและเมื่อซิ่งไปซิ่งมาในตอนนั้นเองผมนั้นก็ได้มาเจอเข้ากับเจ้าบอสแล้วเว้ยและเราก็อยากจะใช้เจ้าฟีนิกซ์ตัวนี้ลองตบมันดู
ในตอนนี้เราก็มาเจอเจ้าบอสหน้าส้นตีนแล้วนะครับ มันอยู่มุมนั้น เห็นแล้วเมื่อกี้ ไม่แน่ใจว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่านะครับขอตั้งหลักแป๊บหนึ่งแต่ว่าไปตัวนี้ damage มันก็โคตรโหดเหมือนกันนะครับดูดิ เออ เออมังกรก็ไม่เหลือฮะ
แต่แล้วที่ข้างๆกันผมก็ได้เจอเข้ากับไก่ธรรมดาตัวหนึ่งซึ่งมันก็คือเจ้าไก่แจ้นะครับและในทันใดนั้นเองเราก็โดนเจ้าไก่แจ้ตัวนั้นตบจนตายห่าไปเลย
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
ซึ่งก็นั่นแหละครับกูตายอีกแล้วเลยมึง <laughs> ด้วยความงงที่เข้ามาในสมองของดิฉันผมกับเจ้ากริฟฟินก็ได้บินซิ่งกลับไปแถวๆนั้นดูเพื่อว่าเจ้าฟินิกซ์ของเรายังไม่ตายนะครับแต่ผมก็ได้บินหาแบบนั้นอยู่เป็นวันสองวันกันเลยผมก็ไม่เจออะไรเลยแม้แต่ตัวเดียวเสียใจจังเลยฟินิกซ์กูตายไปแล้วล่ะครับมึงในวันที่ห้าสิบเจ้า dzee ของเราก็ได้บินซิ่งเพื่อหาสัตว์กันไหมเพราะว่าเราจะไม่ยอมหยุดถึงแม้ว่าเราจะเสียเจ้าฟินิกซ์ไปแล้วก็เถอะและเมื่อบินไปบินมาในตอนนี้ดูเหมือนว่าสัตว์ต่างๆมันก็ยังไม่ค่อยโผล่มาเลยล่ะครับแต่แล้วผมก็ได้มาเจอเข้ากับเจ้ามังกรแล้วเว้ยและนี่ก็คือสภาพของเราละมึง
เอา ไอ้เหี้ย
พี่แกก็ได้กลับมาที่บ้านนะครับแล้วเราก็ได้พาสัตว์ตัวใหม่ไปซึ่งมันก็คือเจ้ากิก้าทองแล้วเว้ยซึ่งเจ้าตัวนี้ damage ก็เยอะแถมเลือดก็เยอะอีกต่างหากและผมก็ได้กลับไปช่วยเจ้ามังกรตัวนั้นดูแต่ในตอนนี้มันก็สลบอยู่นะครับและผมก็ว่าจะรอให้มันตื่นจนลากยาวมาถึงวันที่ห้าสิบเอ็ดและในทันใดนั้นเองมันก็มีสัตว์อะไรไม่รู้มาโจมตีเราและมันก็เสือกกัดเจ้ากิก้าของเราจนตายหาไป
กิก้ากู ไอ้มะเขือ โอ้ยตัวนี้ก็ทำไมวะเนี่ยอ๋อมันสลบ โอ้โห ว่าทำไมกลับบ้านก่อนแล้วกู
ซึ่งมันก็คือเจ้าตัวโซตินอะไรไม่รู้นะครับที่ tier สูงกว่าเราเยอะมันก็ทำให้เราต้อง warp กลับมาตั้งหลักที่บ้านกันก่อนเลยแหละครับจากนั้นผมกับเจ้าคอยาก็ออกไปฟาร์มเบอร์รี่กันอีกครั้งและผมก็ได้ฟาร์มแบบนั้นมาทั้งวันกันเลยในวันที่ห้าสิบสองผมกับเจ้านกก็ได้บินออกหากินกันอีกและในรอบนี้ผมก็อยากหาจับสัตว์เหมือนเดิมแต่เหลือจะเชื่อแล้วครับว่าผมบินหาอยู่นานมากเราก็ไม่เจอสัตว์น่าจับส้นตีนอะไรเลยแต่แล้วในตอนที่เรากำลังจะกลับเจ้า dzee ของเราก็ได้มาเจอเข้ากับเจ้าซีโนมอฟหรือเจ้าเอเลี่ยนตัวสีทองทองแหละครับพี่น้อง
ตัวนี้หรือเปล่าบอสไม่ใช่ใช่ไหม ว้าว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 มันยิงโอ้มันยิงเฮ้ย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 มันยิงยิงตกแล้วตกเครื่องบินตกเออ จะตายตายแน่ ตายจริงด้วยอีดอก
และนกของเราก็ตายห่าไปเลยแหละครับพี่น้องพี่แกก็ได้วาร์ปกลับมาที่บ้านเพื่อพานกตัวใหม่ไปและผมก็ได้หาเจ้าซีโนมอฟแบบนั้นอยู่สักพักหนึ่งและเราก็อยากจะจับมันมาให้ได้ด้วยวันแล้วพี่แกก็เริ่มยิงหน้าไม้ใส่มันกันเลยซึ่งจริงๆเพื่อนๆก็ได้บอกนะครับว่าเจ้าบอสตัวต่อไปมันนั้นก็คือเจ้าซีโนมอฟตัวนี้นี่แหละมั้งซึ่งมันก็เป็นสีทองนะฮะแต่เหลือจะเชื่อละครับว่าในตอนนี้เราก็ยังหามันไม่เจอเลยและผมก็จัดการยิงๆแบบนั้นต่อไปอีกทั้งคืนจนมาถึงเช้าของวันที่ห้าสิบสามเจ้าตัวนั้นมันก็ยังไม่มีทีท่าที่จะสลบเลยล่ะครับ
ยิงตรงนี้ก็ได้วะ อืมเพิ่มทีละนิดทีละน้อยไปนะฮะ สามหมื่นยิงให้มันสลบไปเลย ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เราฆ่าแล้วมันจะได้ของปลดล็อกใหม่มาหรือเปล่า เอ่อ แบบนี้แล้วกัน กูไปหาตัวมาตบมันก่อน
และแบบนี้เราก็เบื่อแล้วละเว้ยพี่แกก็ได้วาร์ปกลับไปที่บ้านและเราก็ได้พาเจ้าหมาน้ำแข็งมาละครับและเมื่อเจ้าตัวนั้นห่อเพียงแค่ครั้งเดียวอุกกาบาตก็ได้ตกลงมาทับเจ้าซีโนมอสตัวนั้นจนตายห่าตายโหงไปเลยละมึง
ตูมตูมตูมโอ้โห เรียกอุกาอุบาตมา เอาไปไหนแล้ว ตายแล้วเหรอ เฮ้ยตัวนั้นตายแล้วเหรอ ซีโนมอฟตายแล้วเหรอ เชด เดี๋ยวนะมันปลดล็อกอะไรมาบ้างหรือเปล่า
ทำไมตายง่ายจังเลยวะมึงเนี้ยจากนั้นผมก็ได้กลับมาดูที่บ้านนะครับว่าในตอนนี้หน้าไม้ของเราสามารถคาบได้แล้วหรือยังแต่มันก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ยังขาดวัสดุอุปกรณ์อีกมากมายและผมก็ได้รีบจะมาบุกไปที่บึงน้ำและเมื่อมาถึงแล้วผมก็ได้เริ่มจัดการนำใส่พวกมันกันเลย
มาตรงนี้มีตัวอะไรบ้างไม้หมดไม้หมดอ่าตายไปเลยมึงมาแล้วมาแล้วแอมบาซิลิสอ่าตาย อ่า ไม่เลือก
เจ้ามาน้อยน่ารักของเราก็จะกันแบบนี้กันต่อไปเหมือนเดิมและผมก็ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแถวนั้นมามากมายเลยนะครับโดยที่เราหารู้ไหมว่าในตอนนี้เจ้าหมาน้อยของเรากระเป๋าในตัวของมันก็เต็มแล้วครับว่าแล้วทำไมเราไม่ได้โซตินอะไรมาเลยและเมื่อหาไปหามาในระหว่างทางเราก็ได้เจอเข้ากับของดีอีกแล้วละมึง
เฮ้ยเจอฟินิกซ์เจอฟินิกซ์ไอ้เหี้ยเจอฟินิกซ์กูเจอฟินิกซ์อีกแล้วหนี โอ้โห โอ้ my goodness
ซึ่งเมื่อเราหนีรอดจากเจ้าฟินิกซ์ตัวนั้นมาได้มันก็เหมือนหนีเสือป่าจระเข้เลยนะฮะเพราะว่าเราได้มาเจอกับเจ้าแก่แจ้อีกครั้งและนี่ก็คือสภาพของเรา
เฮ้ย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 อะไร
เฮ้ย กูโดนไก่แจ้อีกแล้วเฮีย ขอโทษในคำหยาบคายด้วยนะครับกูหัวร้อนจริงๆพี่แกกับเจ้าแย่บินก็ได้บินซิ่งกลับไปที่นั่นกันเพื่อที่เราจะไปดูเจ้าฟินิกซ์และผมก็จะไปดูซากศพของเจ้าหมาป่ากันด้วยแหละครับ
เมื่อกี้ไก่แจ้หน้าส้นตีนอยู่ไหนแล้ววะ นี่ไง ไหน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 ไอ้ไอ้ไก่แจ้หมากูตายเลย ไหนกูกูดูหน้าตามึงหน่อยดิ นี่ไงอยู่ที่ตูดกูเลยเนี่ย ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครโอ้มันตามตูดกูเลยโอ้โห เลือดสองล้านสี่ค่าสลบสามล้าน โอ้แล้วกูจะเอาอะไรไปสู้
เอาจริงๆผมก็อยากได้เจ้าตัวนี้มากแต่ในตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถจับมันได้นะครับเพราะว่าที่จับของมันพวกเราก็ยังปลดล็อกมันไม่ได้เลยในวันที่ห้าสิบห้าเจ้า dzee ของเราก็ได้กลับมาที่บ้านดูและในตอนนี้ผมก็อยากจะจับเจ้าฟีนิกซ์ตัวนั้นกันอีกครั้งแต่ปัญหาก็คือเรานั้นไม่มีกิฟฟินและการจับมันจากภาคพื้นดินมันก็เป็นอะไรที่ยากโคตรๆกันเลยแต่ด้วยความพยายามของเรามันนั้นก็ทำให้เจ้า dzee ได้ลองยิงมันจากด้านล่างดูเพื่อว่าเราโปเชสามารถจับมันได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ค่าสลบของมันก็ไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่แต่แล้วนี่ก็คือสภาพของเราละมึงไง มาแล้วมาแล้ว
ฮัลโหลน้องบ่าวอะ
อ้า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  โอ้โห ไอ้ฟินิกเกียแต่แค่นี้เราก็ไม่ยอมแพ้นะครับพี่แกก็ได้มาหาจับสัตว์บินได้คือมีตัวไหนเราก็เอาหมดเพราะว่าสัตว์บินได้ของเรามันก็ไม่เหลือเลยนะครับตอนนี้เนี่ยตายหาไปหมดแล้วล่ะก็มึง
ไหนเอง บินได้ ยิงยิงแตก ไหนอีก หนีหมดแล้ว <laughs> จับสัตว์บินได้ไว้เยอะๆเพราะว่าแม่งตายเกลื่อนมาก
แล้วเมื่อได้เจ้าตัวนั้นมาแล้วพี่แกก็ได้บินซิ่งออกไปกันอีกครั้งหนึ่งแต่แล้วในระหว่างทางผมก็ได้มาเจอเข้ากับเจ้าบอสที่มันโคตร overacting มากเลยล่ะครับมึง
โอ้โห เลือด หนึ่งจุดหนึ่ง บี ไอ้เหี้ยค่าสลบ สิบ บี โอ้ อะไรวะเนี่ย มาเลยอีกโอ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยมาเป็นพลุไฟเลย
ในวันที่ห้าสิบหกเจ้า dzee ของเราก็ยังพยายามจับเจ้าฟีนิกซ์ตัวนั้นอยู่แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันโหดมากๆไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นดินหรือภาคอากาศเราก็ไม่สามารถสู้มันได้เลยและผมก็อยากจะลองของกันสักหน่อยนะครับนั่นก็คือผมจะกระโดดลงไปจากฟากฟ้าและก็ยิงมันบนอากาศกัน
ดูซิว่าเราจะเท่ขนาดไหน เฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ย แกไม่เคยดู Battlefield มา ฟุบ จุ๊บ
ไม่โดนไอ้ ตายแน่กูกูตายแน่พี่แกก็พยายามจับแบบนี้กันต่อไปแต่สุดท้ายเราก็ไม่เหลืออะไรเหมือนเดิมแหละครับมึงตายยังเขียดจริงๆเลยกู
โดนแล้ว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 มันมามันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว <laughs> กูตายแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยัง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  มึงไม่เห็นกูอีกเหรอ เฮ้ยน้องว้าว อู้
กิฟฟินอยู่ไหน จากนั้นผมก็ได้มาดูในโต๊ะนะครับว่าในตอนนี้หน้าไม้ของเราสามารถ craft ได้แล้วหรือยังและมันก็โปเชพอดีเพราะว่าหน้าไม้สีทองอันใหม่เราก็ได้มาแล้วล่ะครับทุกคนซึ่งหน้าไม้อันนี้ค่าสรุปของมันก็เยอะกว่าอันก่อนหน้านี้เยอะประมาณพันสี่พันห้าแถวๆนั้นกันเลยล่ะครับ
มาจับสัตว์ต่อมาจับสัตว์ต่อโอเคมีตัวบินได้นี้อยู่ จึ๊บอ่าเฮ้ยดีนี่หว่า
จากนั้นมันก็ได้เวลาที่เราต้องหากิฟฟินกันเพราะว่ากิฟฟินนี่แหละมันจะสามารถจับสัตว์ได้แบบโคตรดีมากแต่แล้วในระหว่างทางผมก็ได้เจอเข้ากับตัวอะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะครับและผมก็ได้ลองเข้าใกล้มันดู
เฮ้ยตัวอะไรนั่นเดี๋ยว เฮ้ย
กอบลินไอ้เหี้ย มอนนี่มีกอบลินด้วยและก็นั่นแหละครับผมก็ตายหาไปเหมือนเดิมในวันที่ห้าสิบเจ็ดเจ้า dzee ก็ยังหาจับสัตว์บินได้เหมือนเดิมและผมก็ได้บินเพื่อหาเจ้ากิฟฟินกันนะครับและเราก็ได้มาเจอเข้ากับซากศพของเจ้าอีแรงบินที่โดนเจ้าฟินิกซ์ตบตายกันด้วยล่ะครับ
เฮ้ย นกกูตายแบบ epic ว่ะเฮ้ย <laughs> ตายค้างอยู่นี่เหรอเออสงสารแม่ง
พี่แกก็ได้บินแบบนั้นกันต่อไปแต่เหลือจะเชื่อละครับว่าเจ้ากริฟฟินเราก็ไม่เจอเลยแม้แต่ตัวเดียวหลักยามมาถึงวันที่ห้าสิบแปดผมก็ยังพยายามหาเจ้ากริฟฟินแบบนั้นกันอยู่และผมก็ได้มาเจอเข้ากับเจ้าบอสกินพืชที่มันมีเลือดถึง สามสี่ร้อย กันอีกแล้วล่ะครับและในทันใดนั้นมันก็มาโจมตีเราละไว้
สามร้อย เอ็ม ฮะ
โอ้ ป้องตาย กูต้องเจอกับอะไรอีกเนี่ยนกกูตายอีกแล้ว ว้าว <laughs> มาป่า
รอเฮียอะไรอยู่ล่ะฮะ
มึงยังตามมาอีก โอ้ โยเซนบอลต้องเข้าสิง ว้าวตัวอะไรหมีหมี <laughs> โอ้กิฟฟินนั่นไงนั่นไงกูเจอแล้วกิฟฟินกิฟฟินลูกเออ
มาเร็วมาเร็วตัวอะไรที่นาคอีกนาคเออ โอ้ โห พกตาย ได้กิฟฟินแล้วได้กิฟฟินแล้วได้กิฟฟินแล้วเร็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 วตัวอะไรมาโอ้ยมึงอย่ามาก่อนดี และแล้วในที่สุดเราก็สามารถจับเจ้ากริฟฟินตัวนั้นได้แล้วสักทีบอกเลยล่ะครับว่าสุดยอดซึ่งเมื่อจับเจ้ากริฟฟินได้แล้วเราก็สามารถยิงหน้าไม้จากบนหลังของมันได้นะฮะและมันก็ทำให้เราสามารถจับสัตว์ได้แบบง่ายๆกันด้วยและแล้วในตอนนั้นเองที่ข้างๆกันมันก็มีตัวอะไรไม่รู้อยู่ด้วยแหละก็มึง
เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะนะ <laughs>
เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ ก็อดซิลล่าวะ โอ้ไคจูคิงไคจู โอ้กูเจอเฮียอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้แม่งสัตว์ต่างๆแม่งมีเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนพี่แกก็ได้บินหาจับสัตว์กันนะครับและเราก็ยังไม่ลืมเราไว้ไว้ในตอนนี้เจ้าฟินิกซ์เราก็ยังไม่ได้กันเลยพี่แกก็เดินทางไปหาเจ้าฟินิกซ์ตัวนั้นและเหลือจะเชื่อแหละครับว่ายาสลบดอกดำเพียงแค่ดอกเดียวมันนั้นก็ทำให้เจ้าฟินิกซ์ตัวนั้นสลบลงไปได้
โดนทีเดียวจอดเลยแก้ว โอ้โหเฮ้ย
ซึ่งเหลือจะเชื่อละครับว่าที่ข้างๆกันผมก็ได้เจอเข้ากับอีกสัตว์ตัวหนึ่งที่เราอยากได้มากซึ่งมันก็คือเจ้ามาติคอร์ละครับและผมก็ยิงมันให้สลบกันด้วยและแล้วในที่สุดผมก็สามารถจับได้ทั้งเจ้ามาติคอร์และเจ้าฟินิกซ์ตัวนั้นมากันเลยแหละครับสุดยอดไหมล่ะครับพี่นางในวันที่ห้าสิบเก้าผมก็ได้พาทีมงานที่เราสามารถจับได้เมื่อตะกี้กลับมาที่บ้านของเรากันล่ะครับซึ่งเจ้ามาติคอร์ที่เราอยากได้นั้นก็เพราะว่าพลังของมันสามารถทำค่าสลบให้กับสัตว์ต่างๆได้แถมค่าสลบนี่แบบโคตรดีกันเลยนะครับและจากนั้นผมก็ได้พาเจ้ามาติคอร์ไปลองอัดกระหน่ำใส่สัตว์แถวๆนั้นดูแต่บอกเลยล่ะครับว่าสัตว์ในเลือดน้อยๆโดนเข้าไปนี่ถึงกับขิดกันเลยแสดงว่ามันน่าจะเอาไว้จับสัตว์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยเนาะจากนั้นผมก็ได้มาเจอเข้ากับเจ้าบอสอีกแล้วละเว้ยและผมก็อยากจะลองดูนะครับว่าเจ้ามาติคอร์ตัวนี้สามารถจัดการเจ้าบอสตัวนั้นได้หรือเปล่า
ตัวอะไรล่ะนุไคโด โคโดโคโดโมเหรอ เออเดี๋ยวดูดู ไอ้มะเขือตัวอะไรวะเนี่ย เนี่ยลดได้วิ วิละล้าน <laughs> ไม่ใช่สิประมาณห้าวิได้หนึ่งล้านอะ กูสแปมอยู่แบบนี้แหละอะ
เจ้า dzee ก็ได้จัดการแบบนี้กันอยู่นานมากๆนะครับข้ามวันข้ามคืนกันเลยแต่แล้วเราก็ลืมดูนะครับว่าในตอนนั้นเนี่ย energy ของเจ้ามาติคอร์มันก็เหลือน้อยเต็มทีมันนั้นก็ทำให้เจ้า dzee ได้ลงมาพักแต่แล้วเมื่อผมกลับไปยังที่นั่นกันอีกทีปรากฏว่าบอสตัวนั้นรีเลือดไปแล้วล่ะครับพี่น้องโอ้โหทำไมมึงรีเร็วจังเลยวะจากนั้นผมก็ลองเปลี่ยนแผนและผมก็ได้พาเจ้าฟินิกซ์มาดูซึ่งเจ้าฟินิกซ์ตัวนี้ damage มันก็แรงจริงแหละครับแต่ skill ของมันก็ชอบกระจายเป็นวงกว้างทำให้การโจมตีเจ้าบอสไม่สามารถทำได้ดีคือเอาจริงๆเจ้ามาติคอร์มันก็ดีกว่าเยอะเลยแหละครับอ้าวก็เสียใจ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ ARK Abyss ใน อี พี ที่สามแล้วนะฮะในวันนี้เราก็เดินทางมาถึงวันที่หกสิบแล้วเนาะแถมในคลิปนี้ผมก็ตายหาไปนักต่อนักกันด้วยนะครับและถ้าใครมีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีไปละจุ๊บปัก